ครั้งนะครับกับsimjung channel นะครับก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ จุลพันธ์ถกกองทุนประชารัฐรื้อเกณฑ์อุ้มคนจนหวังช่วยตรงเป้าลุ้นเคาะปธบ.ธปท.วันนี้เมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าวันที่ 11 พฤศจิกายนจะประชุมคณะกรรมการ กองทุนประชารัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจ ฐานรากและสังคม หวังหารือถึงการ กรอบการทบทวนหลักเกณฑ์เงื่อนไขได้รับสิทธิ สวัสดิการแห่งรัฐและสวัสดิการ รัฐจากทุกหน่วยงานให้เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาล ในการให้ความคิด ความช่วยเหลือประชาชนให้ตรงกลุ่มเป้าหมายมากที่สุด และลบคำ ครหา ช่วยคนรวย ไม่ช่วยคนจนจริงๆโดยการประชุมครั้งนี้จะยังไม่มีข้อสรุปใดๆ เป็นเพียง การนำมติคณะรัฐมนตรีครม.มาแจ้งให้ทราบถึงนโยบายการทบทวนสิทธิสวัสดิการ รัฐทั้งหมด เป็นครั้งแรกของการประชุมกองทุน ประชารัฐสวัสดิการยัง ไม่มีข้อสรุปใดๆเพียงแต่จะ มอบหมาย ให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปเตรียมข้อมูลต่างๆแล้วมาหารือกัน รวมถึงตั้งคณะ ทำงานกลุ่มย่อยเพื่อจัดทำข้อมูลให้ครบถ้วน ทั้งนี้ไม่ อยากให้เกิดความ คำคอน หาว่าความจริง ไม่ได้รับสิทธิ์ แต่คนรวยได้รับสิทธิ์เพราะสร้างความ เหลื่อมล้ำในสังคมไปเรื่อยๆ ดังนั้นทุกฝ่ายต้องมาช่วยกัน นายจุลพันธ์กล่าว วันที่ 11 พฤศจิกายน นี้จะคัดเลือกประธานคณะกรรมการธนาคารแห่งประเทศไทย ธปท.หรือแบงก์ชาติโดย 3 ราย ชื่อที่เป็นแคนดิ เดตชิงเก้าอี้ประธานบอร์ด ธปท.คือนายกิตติ รัตน์ ณ ระนอง อดีตนาย รองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังที่เสนอชื่อ โดยกระทรวงการคลังอีก 2 ชื่อที่เสนอจากธปท.มี 2 คน คือนาย กุลิศ สมบัติสิริปลัด กระทรวงพลังงานและนายสุรพล นิติไกรพจน์ นายกสภามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และ กรรมการอิสระบริษัทปตท.จำกัดมหาชน โดยการประชุมดังกล่าวเลื่อนมา จากวันที่ 4 พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยมีการกระแสข่าวว่า กระทรวงการคลังยัง ยั่งยืนยืนยันเสนอนายกิติ รัตน์ต่อไป ก่อนหน้านี้มีกระแส การคัดค้านนายกิติรัตน์อย่างหนัก กระทั่งมีกระแสข่าว จากกระทรวงการคลังเปลี่ยนตัวโดยจะเสนอชื่อนายพงษ์ภานุ ปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและเป็นอดีตข้าราชการระดับสูงของกระทรวงการคลัง จนเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายนที่ผ่านมากลุ่มเศรษฐศาสตร์เพื่อสังคมได้ออกแถลงฉบับ 3 คัดค้านทั้งนายกิติรัตน์ และนายพงษ์ภานุโดยเรียกร้องคณะกรรมการคัดเลือก ทั้ง 7 ท่านพิจารณาคัดเลือกประธานกรรมการธนาคารแห่งประเทศไทย วันที่ 11 พฤศจิกายนนี้ ตามคุณสมบัติที่เป็นหลักสากลผู้บริหารระดับสูง ของธนาคารกลางทั่วโลกคำนึงถึงประโยชน์ และเสถียรภาพเศรษฐกิจของประเทศในระยะยาว ปราศจากความเกรงใจและความสัมพันธ์ทางการเมืองให้ธปท.เป็นสถาบันที่เป็นอิสระ จากการครอบงำเพื่อหาผลประโยชน์ในระยะสั้นทางการเมือง ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ